สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับจะเป็นเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่ใบขี้เมานะครับ เป็นรุ่นขาอิสระนะครับตัวนี้ ขาอิสระนะครับ ก็ดินได้นะครับ นี่นะครับ จะมีโชค สามารถหยอดตามเนินตามเขาได้นะครับตามพื้นดินขรุขระได้นะครับ ตัวนี้ ตามพื้นดินปกติก็ได้นะครับ ครับ จานคู่ก็จะเป็นจานใบขี้เมานะครับ จะเป็นจานใบขี้เมาของรถไถนาเดินตามนะครับ ตัวนี้ ถ้าจานใบขี้เมา สึกหรือหมดในอนาคตสามารถซื้อของรถไถนาเดินตามมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจาน หยอดข้าวโพดนะครับ จานแถมนะครับเป็นจาน3 หุนครึ่งนะครับ ข้างในเครื่องก็จะเป็นจาน4 หุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแถมนะครับ3 หุนครึ่งนะครับ ก็จะแถมสลักให้3ตัวด้วยนะครับ ถังสแตนเลสก็จะเป็นถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ2ถัง อันนี้ถังตัวถังตัวนี้ใส่ เมล็ดข้าวโพดนะครับ4ถังนะครับนี่นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็จะเป็นขากบดินไปปิดเมล็ดข้าวโพดนะครับ ครับโซ่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่อง เวลาลูกค้าจะหยอดข้าวโพดนะครับ ก็ให้ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับวันนี้จะปิด อันนี้ปิดเป็นตัวปิดกั้นเมล็ดปุ๋ยลงนะครับ ตัวนี้ เวลาใช้งานก็ให้ถอดออกนะครับ ทั้งสองถังนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่ เก็บเมล็ดข้าวโพดนะครับ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วเราสามารถคลายน็อต ตัวนี้ออก แล้วก็ดึงแผ่น เพจออกนะครับ แล้วก็เก็บเมล็ดข้าวโพดออกทางนี้ได้เลยนะครับ ครับ หน้ากว้างก็2 เมตรนะครับ ตัวนี้หน้ากว้างของรถ ของเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ รุ่น4แถวขาอิสระ ราคาก็อยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ทางร้านก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางอำเภอที่ ลูกค้าอยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ จะมีร้านกงจักรการเกษตร ร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ ร้านก่อกนกการเกษตรนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0627545665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0944699224 นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ